ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้านะคะ ทุกคนรดน้ำต้นไม้อยู่หลังบ้านได้วิ่งออกมาข้างนอก วันนี้รถขนดินเข้ามาในหมู่บ้านนะทุกคนคือเยอะมากๆ เพราะว่าหลายบ้านก็ต้องการดินเหมือนกันเนาะก็จะมีคิวเข้ามาในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ล็อกคิวไว้ด้วยนะคะ กับพี่เขาที่ว่า เขาเป็นคนแบบหาดินหาอะไรมาส่งให้ตามหมู่บ้านเนี่ยเขามีรถเนาะทุกคนเนาะมีเป็นรถหกล้อแบบนี้แบบนี้รถละสามร้อยนะคะทุกคนค่ะแบบนี้เลยแต่ถ้าเราไถดินเข้าไปด้วยเราต้องเพิ่มเงินอีกประมาณห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวให้เขาไถไปเลยนะคะเทียเดียวมันจบๆเนาะเพราะว่าไม่ต้องรอหลายวันนะคะก็คือให้เขาไถให้พร้อมแล้วก็เทไปด้วยว่าเราจะเอาปริมาณเท่าไหร่ตอนแรกเบลสั่งไว้ประมาณสี่รถนะคะทุกคนแต่คิดว่าอยากจะเพิ่มอีกสักสองรถเพราะว่าอยากจะให้มันแบบว่ามีที่จอดรถด้วยนะคะทุกคนแบบให้มันกบหญ้าไปเลยสิ้นสุดเขตพื้นที่แดนเราเฉพาะหน้าบ้านนะแต่ว่ามุมที่มันเป็นอยู่ในร้านของเบลเนี่ยเบลจะทำให้มันสูงๆหน่อยแล้วก็จะทำให้มันเป็นขั้นบันไดอ่าไม่ไม่ได้สูงมากหรอกทุกคนเฉพาะแบบว่าเออเด็กๆยืนได้อะไรแบบนี้แหละก็จะเกลี่ยขึ้นมาเล็กน้อยนะคะทุกคนค่ะก็จะให้เขาไถแล้วก็อ่าพื้นอ่าข้างนอกที่ติดถนนแล้วก็ฝั่งริมที่ว่าติดขอบสุดเขตฝั่งนู้นอ่ะเบลก็จะให้มันความสูงเท่ากับหน้าถนนหน้าข้างหน้าเรานี่แหละทุกคนไม่ได้เอาแบบสูงเวอร์ขนาดนั้นนะคะแค่แบบว่าให้มันมีพื้นที่ไม่ไม่เป็นหลุมแล้วแล้วก็เวลาที่ฝนตกมาน้ำมันก็จะไหลไปที่ถนนนะคะแล้วก็เราก็มีที่จอดรถด้วยทำซุ้มด้วยปลูกดอกไม้สวยๆมันก็จะงามไปได้เนาะค่ะทุกคนว่าไหมแบบนี้เนี่ยมุมมุมด้านนอกมันก็จะเสมอกับ พื้นดินที่ว่าเราใช้เป็นทางเข้าบ้านเรานะมันก็จะสูงเท่าๆกันนะทุกคนเวลาฝนตกมามันก็จะไม่เป็นแอ่งแล้วนะคะพวกหญ้าเยอะเงี้ยมันขึ้นแน่นอนแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะทุกคนเบลก็ให้เขาไถไว้แบบนี้เลยนะคะนี่เขาก็ไถปืดปืดปืดข้าวเดียวเนาะเฮ็ดดีดีค่ะทุกคนปุ่นนะอู้ยบ่อยากขับได้ว่ารถไถนี่เป็นไงวะ <laughs> เด็กๆก็ยังไม่ตื่นนะคะน้องอนาตื่นมาเป็นคนแรกเนาะก็เล่นพามาอุ่มเบิงรถไถเนาะอุ้ยมองรถไถใหญ่เลยทุกคนแบบบ่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นอะไรใกล้ๆแบบนี้นะทุกคนพี่อดินยังไม่ตื่นนะคะโอ้ยนอนหลับฝันดีค่ะหนูชอบนอนตอนเช้ามากเลยแม่เขาพูดกับเบลอย่างนี้แหละทุกคนตอนกลางคืนไม่รู้ทำไมมันหลับยากยากห่มผ้าก็ห่มผ้าก็ร้อนถ้าไม่ห่มก็หนาวหนูไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ลูกเบลไม่รู้ไปเอาคำพูดมาจากไหนเนาะทุกคนก่อนที่จะนอนในคำพูดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สรุปแล้วที่เราเทดินไปก็ประมาณหกรถได้นะคะเพราะมุมหน้าบ้านกับตรงแอ่งตรงข้างหน้านะทุกคนมันก็ใช้ประมาณสองรถเนาะแล้วก็อีกอ่าข้างๆบ้านด้วยนะคะก็อีกเพิ่มเป็นแบบว่าเออใช้สี่รถสิแล้วก็เพิ่มอีกสองก็เป็นหกใช่ไหมทุกคนเออด้านหน้าสองมาตรงที่ว่าเบลจะเอาใส่ตรงหน้าร้านน่ะอีกรถหนึ่งนะคะให้มันสูงๆเนาะเวลาที่แบบว่าเด็กๆมายืนตรงเคาน์เตอร์มันก็จะได้พอดีนี่ก็จะให้เขาเกลี่ยดินไถขึ้นมาแบบนี้แล้วเราค่อยเอาแบบว่าจัดแจงให้มันเป็นแบบเป็นขั้นบันไดหรือเราจะเอาอย่างอื่นมาเทเอาอันนั้นอันนี้มาปูแล้วแต่เราว่าจะอ่าดีไซน์ไปแบบไหนเนาะทุกคนเบลก็ให้เขาทำพอคร่าวๆไว้แบบนี้ก่อนนะคะทุกคนเนี่ยก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยนะตอนบ่ายๆเบลก็พาเด็กๆออกมาส่งของแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันเกิดเบลด้วยนะคะพี่อดินหนูอยากซื้อเค้กให้แม่หนูอยากอันนั้นอันนี้ให้แม่เบลก็เลยพาเด็กๆมาซื้อเค้กนะคะจัดงานวันเกิดความจริงแล้วก็ไม่ได้อยากจัดหรอกทุกคนแต่ลูกก็บอกอยากจัดอยากจ้าอยากจัดอยากกินเค้กเบลก็เลยว่าอ่ะอ่ะมาซื้อก็มาซื้อนะคะได้ทั้งเทียนได้ทั้งจานอีหยังมาลุ่งตุ้งนั่งไปเบิดนะคะเด็กๆเขาก็ชอบใจเนาะทุกคนเขาก็ได้เลือกเค้กเป็นหน้าสตรอเบอรี่นะคะเนี่ยเบลก็เล็งไว้แล้วถ้าวันเกิดอดินอดินจะเอาอันนี้ถ้าวันเกิดอนาอนาจะเอาคิตตี้เขาบอกอย่างนี้แหละทุกคน <laughs> เค้กก็หน้าตาน่ารักดีนะมีแต่อันสวยๆเลย
ไหน
วันเกิดอนนา
ซื้ออันไหน Hello Kitty เหรอ
อันนี้ อ่า
วันเกิดหนู
หนูเอาไหนนะ
แม่
อืม
แม่ไม่มี หนูเอาอันนี้แล้วก็
เอาโอริโอใช่ไหม
จะเอาแต่มีคนมาซื้อไหมเนี่ย
อืม
แม่แม่แม่มีสีอะไร
สีอะไรบ้าง
อันนี้สีฟ้านี้อันนี้สีชมพูอันนี้มีสีเหลืองสีเหลืองสีส้มสีเหลืองสีเหลืองสีส้ม เดี๋ยวนับดูนี่สีเหลืองอันนี้สีอันนี้สีเขียวค่ะ มีหกตัว
ซื้อของกลับมาเรียบร้อยได้ทั้งเค้กทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกมาด้วยนะคะวันนี้ก็นัดพี่เตยกับป้าไว้แล้วก็หลานว่าจะทำกับข้าวกินกันที่บ้านนี่แหละทุกคนตอนแรกก็คุยกันว่าเออเราไปลองดูคาเฟ่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เตยแกไม่ได้อยากไปนะทุกคนก็เลยว่าอ่ะทำกับข้าวกินกันที่บ้านนี่แหละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปจะกลับเราก็ไม่ได้มีรถยนต์เนาะทุกคนมันกลางโคงกลางคืนเงี้ยมันก็อันตรายนะคะก็เลยว่าไม่ได้พากันไปไหนไม่ได้พากันไปไหนก็เลยซื้อกับข้าวมาเบลซื้อทุกอย่างมาไว้ในตู้เย็นแล้วแหละวันนี้มีพัสดุมาส่งหนึ่งอย่างก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าพอเขามาส่งคือเราต้องประกอบเองนะทุกคนคือก็เหมาะสมกับราคาเนี่ยเจ็ดใบแดงประมาณนี้ทุกคนค่ะหนึ่งใบเทามีทอนเนาะก็นี่แหละก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าเราก็ต้องมาประกอบเองเบลก็งมอยู่ตั้งนานนะทุกคนใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงกว่าจะทำเสร็จ <laughs> ก็เอาอันนู้นมันไม่เข้าใจเลยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูรูปแล้วก็พยายามคิดว่าอันนี้มันต้องทำอย่างนี้แน่เลยมันนี้มันต้องประกอบแบบไหนนะเบลก็เลยลองทำดูทำไปทำมาก็ได้เฉยเลยทุกคนแล้วก็เอาค้อนตีตะปูมาตอกให้มันแบบแน่นๆตอนแรกคิดว่ามันจะเอาเข้าไปยังไงทำยังไงมันถึงจะแน่นแต่พอดูไปดูมาแล้วลองเอาค้อนตีตะปูมาตีดูซิมันจะเป็นยังไงเออมันลงล็อกจริงทุกคนแล้วมันแน่นแน่นเลยแต่แน่นไม่พอทุกคนแล้วเบลอ่ะไม่รู้ด้วยว่าเขาอ่าอันเล็กๆอ่ะเขาต้องหันไปใส่มุมอย่างดีอันนี้ไปใส่มุมตรงนี้พอเราจะเสียบเหล็กตัวนั้นเข้าไปก็อ้าวผิดด้านซะงั้นนะคะต้องตอกออกมาแล้วก็เอาใส่ใหม่พอตอกออกมาแล้วก็ใส่ใหม่ก็ยังผิดด้านอยู่เนาะ <laughs> นี่แหละพอเราตอกยึดเข้าไปแบบนี้มันก็จะทรงสวยนะทุกคนแล้วก็อ่าเหล็กมันก็ไม่ได้หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะทุกคนก็เหมาะสมกับราคานั่นแหละจับมุมนู้นใส่มุมนี้ได้เอาไอตัวยาวๆนี่มันใส่ยังไงอ่ะทุกคนมันใส่มันจะใส่แนวขวางแนวนอนแนวอะไร <laughs> เบลก็กลับปิดคลิปไว้แล้วก็กลับไปดูรูปพอกลับไปดูรูปเสร็จแล้วอ่าใส่อันนี้ได้ก็แก้ใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคนกว่าจะได้แบบนี้ก็คือใช้เวลาตั้งนานเบลทำตั้งแต่มีแดดตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะ <laughs> ทำนานนานเนาะคือทำเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมีแบบว่าพวกอ่าใส่ตรงอ่าตรงข้างล่างด้วยนะคะเวลาที่เราเอาไปตั้งเหล็กมันจะได้ไม่งอเนาะนี่เขาก็จะมีที่ให้หมุนแบบนี้แบบนี้ทำง่ายแล้วก็เราก็เอาซิงค์อ่ะมาใส่แบบนี้ได้เลยเบลไม่แน่ใจว่าตรงซิงค์น่ะเวลาที่เขาใส่น่ะไอตัวล็อกอ่ะมันอยู่ตรงไหนมันยกเข้ายกออกได้แบบนั้นเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันเวลาที่แบบเราตั้งหม้อตั้งอะไรมันมันจะไม่พังลงเหรอทุกคนเบลพยายามที่จะแบบว่าให้ล็อกมันลงมันก็ไม่ลงนะทุกคนมันใส่ยากยากไอตัวเป็นแอ่งล้างจานนี่ซิงค์ล้างจานอันนี้เบลก็จะเอาตั้งไว้ที่ตรงร้านค้าหน้าบ้านของเรานะคะเพราะว่ามันเป็นอันเล็กเนาะก็พอดีแหละกับว่าเราไม่ได้ล้างอะไรมากมายมีแค่พวกถาดแล้วก็พวกตะแกรงพวกอ่ากระชอนหรือหม้อที่ว่าเราใส่น้ำมันอะไรเงี้ยเราก็จะได้ล้างนะคะทุกคนก็จะล้างอยู่ข้างหน้านี่แหละจะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาส่วนอันใหญ่ที่เบลสั่งไว้เขายังไม่มาส่งน่าจะวันสองวันนู่นแหละทุกคนเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่เขาก็เจอแบบภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวใช่ไหมก็จะมีปัญหาหน่อยเบลคิดว่านะเพราะเขาเขาก็แจ้งมาในแบบว่าเหมาะแหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ของเราเลยนะว่า ขออภัยที่ล่าช้าแบบว่ามันมีแบบ เหตุการณ์อันนี้อันนี้มันก็แบบคลาดเคลื่อนล่าช้าไปนิดนึงอันนี้เขาก็จะแจ้งเราให้ทราบนะเพราะบางสิ่งบางอย่างก็เร็วบางสิ่งบางอย่างก็ช้านะคะทุกคนค่ะล่าสุดเบลได้ฉายาใหม่ทุกคนคุณแม่เพื่อนเบลที่อยู่ข้างบ้านแกบอกว่าเบลอ่ะชื่อว่าเซียงน้อยเบลไม่ใช่เป็นแบบว่าอ่าเป็นผู้สาวแล้วนะทุกคนล่าสุดเบลเป็นเซียงน้อยภาษาอีสานบ้านเบลเซียงน้อยแปลว่าหนุ่มน้อยนะทุกคนคือแบบว่าเก่งเหมือนผู้ชายอะไรแบบเนี้ยอ่ามันเกินไปแล้วนะอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองนะบ้านถ้าบ้านเบลเขาเรียกว่าเซียงน้อยประกอบเสร็จเรียบร้อยเบลก็จะเอามาตั้งมุมนี้ลองดูเนาะก็คิดไปคิดมาพี่เตยว่าเอาไปตั้งข้างในดีไหมแต่ว่าคือการจัดร้านจัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเราเราทำตอนใหม่ๆอ่ะคือไม่ต้องแบบว่าคิดว่ามันมันจะเข้าที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆอ่ะยังไงมันก็ล่องลงล็อกอยู่แล้วเบลก็อ่าจะดูว่ามันอยู่ข้างในได้ไหมหรือมันโต๊ะมันใหญ่เกินไปไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็จัดกันไปเรื่อยๆเนาะทุกคนมันไม่มีอะไรที่แบบฟิกตายตัวหรอกคือเราอยู่หน้าร้านอยู่หน้างานอ่ะอยู่หน้าร้านเนี่ยเราจะรู้ว่ามุมนี้มันถนัดกับเราไหมมุมนี้มันพอเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะทุกคนแต่ว่าตอนจริงอ่ะเบลก็คุยกับพี่เตยแบบนั้นแบบนี้เนาะพี่เตยก็ยังไม่ได้มาดูแบบร้านแบบจริงจังเลยเพราะว่าพี่ก็ขายของทำงานเหมือนกันนะคะแล้วก็เพิ่งมาดูวันนี้แหละก็มาช่วยๆกันพูดคุยกันอย่างเงี้ยแหละเบลกับพี่เตยก็จะพูดคุยกันแบบนี้เสมอนะคะพี่เตยก็จะบอกไงเดี๋ยวมันก็ลงล็อกเองไม่ต้องไปซีเรียสหรอกว่าอ่ามันจะยังไงเพราะว่าตอนใหม่ๆเราก็มองภาพไม่ออกหรอกว่ามันจะอยู่ในสไตล์ไหนแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลงล็อกเองแล้วเราจะรู้เองว่าเราตั้งมุมนี้เราถนัดนะเราชินมือแบบนี้อันนี้ก็คือข้อคิดจากพี่เตยนะคะทุกคนค่ะคือคืนนี้พี่ทำมาก่อนหลายปีมากๆนะคะจากการที่ใช้ชีวิตทำงานเปิดร้านอย่างเงี้ยเราก็จะได้ความรู้จากพี่เราแบบเยอะมากๆนะคะทุกคนนี่แหละที่เบลเอาดินใส่ตรงนี้แต่ว่าอันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมมันยังต่ำอยู่มันอย่างนั้นอย่างนี้อยู่คือมันยังไม่ทันได้แล้วนะคะทุกคนค่ะมันยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวเบลจะทำให้มันเสร็จแหละทุกคนเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเบลก็จะทาสีด้วยแล้วก็จะจัดให้มันเป็นขั้นบันไดเดี๋ยวเบลจะเอาหญ้าเทียมสีเขียวน่ะเอาหินใส่ก่อนเพื่อที่เวลาฝนตกมันจะได้ไม่แฉะเอาหญ้าเทียมสีเขียวมาใส่ข้างหน้าให้มันเป็นขั้นบันไดสวยๆสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเบลจะทำเพิ่มอีกสักหน่อยเนาะทุกคนเพื่อที่จะความสูงเบลเป็นคนตัวสูงนะตอนที่ว่าให้เขาไถดินขึ้นมาเบลมายืนมองแล้วแบบมันก็โอเคนะแต่ว่าป้าเบลบอกว่าใช่สิก็ตัวเองตัวสูงเนาะแต่ว่าพอฉันตัวเล็กเนี่ยมันยังไงมันก็ได้ยื้ออยู่ดีป้าเบลก็เลยบอกว่าให้เกลี่ยดินขึ้นมาอีกสักหน่อยนิดเดียวมันก็ถึงแล้วนะคะก็เอาดินที่มันอยู่ปะปลายนั่นแหละทุกคนเอามาใส่ข้างหน้าเพิ่มเติมเพื่อความสูงนะคะแล้วก็ทำให้มันเป็นขั้นบันได เอาหินสามสีมาใส่เพื่อลดความแฉะแล้วก็อ่าเอาเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเป็นหญ้าเทียมที่มันเป็นพื้นปูหญ้าเทียมนะทุกคนเอามาปูอีกชั้นหนึ่งเพื่อความสวยงามมันก็ตกแต่งดอกหมอกดอกไม้ทางเข้ามันก็จะสวยงามทุกคนว่าไหมนี่แหละเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทาสีอะไรออกมาแล้วก็คงจะสวยงามนะคะจากวันสองวันก็น่าจะได้เปิดร้านแล้วแหละเบลว่าเบลก็พยายามเร่งมือเพราะทาสีเบลจะทำเองแบบจะบังคับตัวเองให้มันแบบว่าเสร็จเร็วๆนะคะทาสีก็เป็นงานง่ายเนาะทุกคนมันไม่ยากขูดเชื้อราออกแล้วก็ทารองพื้นทับแล้วก็ค่อยทาสีขาวทับเข้าไปเบลว่าทำคนเดียวก็ไหวนะคะบ่จำเป็นอันใดก็บ่ต้องจ้างดอกเพราะว่าจ้างเขาก็เงินมาอีกนะคะทุกคนเราทำเองแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะทุกคนตกตอนเย็นมานะคะก็ช่วยกันทำกับข้าวเนาะวันนี้ก็จะลวกกุ้งลวกอะไรลวกปลาหมึกแล้วก็จะทำยำปลาหมึกกับกุ้งด้วยนะคะใส่วุ้นเส้นนะคะทุกคนพี่เตยก็จะเป็นคนทำกับข้าวแต่ว่าเบลก็จะเป็นลูกมือนะคะทุกคนส่วนหลายเบลก็จะเป็นแต่ลูกมือแล้ววันนี้ก็มีหลานชายด้วยกำลังถ่ายทอดวิชาจากเรียนวิชาจากแม่การทำกับข้าวทุกวันนี้หลานชายเบลก็ยืนข้างๆพี่เตยนะคะเวลาที่พี่เตยขายของเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูกค้าเยอะๆหลานเบลก็จะเป็นคนเดินมาช่วยแม่ก็ทุกครั้งก็จะแบบว่าช่วยจัดโต๊ะเก็บโต๊ะแล้วก็ปั่นน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ชงกาแฟกาแฟนะทุกคนก็แบบก็คือทำได้แล้วก็หลานก็เริ่มแบบถ่ายทอดวิชาจากแม่มันก็ดีแหละทุกคนอย่างที่บอกแหละมันเป็นอาอาชีพที่ติดตัวไปตลอดชีวิตเนาะวันหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเจออะไรบ้างอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นเหวเป็นทุ่งลาเวนเดอร์เราไม่แน่ใจแต่อย่างน้อยเรามีความรู้จากแม่หรือจากใครที่เป็นแบบว่าเขาสอนเราด้วยความจริงใจเนี่ยนั่นละมันดีที่สุดแล้วครูพักลักจำก็ตามเถอะมันยังไงมันก็ดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนกับคงกับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะป้าเบลก็ entertain หลานอยู่ในบ้านนะทุกคนวันนี้มานั่งกินข้าวในบ้านดูทีวีไปด้วยนะทุกคนกะยุ่งจังประกาศหลายเนาะมันข้างนอกยุงเยอะแล้วก็อ่าร้อนด้วยพอเอาพัดลมไปก็เอาไปอยู่เพราะว่ามันหลายคนเนาะอันดับแรกที่เราจะกินก็คือตอนเราต้องกินเค้กก่อนนะคะอันใดๆคือเด็กน้อยก็คือต้องเป่าเค้กกันก่อนเพราะว่าถ้ากินอย่างอื่นก็สิบ่อยากเป่าเค้กเด้อบัดทีนี้ก็ไม่อยากกินข้าวก็เลยต้องเป่าเค้กกันก่อนนะคะเดี๋ยวบ่ได้กินข้าวเนาะทุกคน
เขาคือว่ามีแนวตัดเค้กอยู่นั่นแม่นหยัง
อะไรเดี๋ยวมีคนไม่มาให้จ้า
ควรแล้ว
จานจานหนึ่ง จานหนึ่ง หนูสีส้ม
อืม อืม
จานจาน ไม่เอาไม่เอาสีเหลืองพี่หนึ่งหนูมีจานแล้วนะ
อันนั้นจานใส่เค้กลูก
แต่คนละกัน Happy birthday to you
เรียก กับไฟมาแน่อยู่กับบล็อกซ่อนสีเขียวเข้ม
นี่เทียนหนูจะติดเอง เหมือนกัน ไหนอะไรเนี่ย ไอ้ที่มัน เฮ้ยหนึ่งปีเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ได้ถ่ายรูปอยู่
เฮ้ยมันเป็นสติกเกอร์ เดี๋ยวพี่ติดให้
บ่อันไฟอยู่กับบล็อกซ่อนอันนี้มันจะติดเหรอ
มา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 
เดี๋ยวยิ่งกันละ
ทางนี้
ปิดพัดลมก่อนดิมันถึงจะนี่ได้
ไม่ต้องแกะหรอกเอาไว้นั่น
ครับผม บ๊ายบายลูก
ติดมือ จะเอาจะเอาสีส้มจะไม่เอาสีส้ม
เอาเดี๋ยวมาเปิดไวไฟไว้ที่มีไวไฟ
เฮ้ยติดมือ ติดมือติดมือ
ทำไมฉันร้อนทำไมฉันเหนื่อยอย่างเงี้ย
เอาปิดพัดลม
โอ้ยหัวหยองปิ้วอ่ะ
มันเกิดแม่
แม่
เกิดเกิดเกิดอยากกินนั่นเลย แม่สามสิบสองบ่หรือสาม
ขวบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าสี่เก้าห้า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พี่เบ
สาธุเด้อขอให้มีความสุขสงบสุขตลอดไปทั้งครอบครัวสา
สาธุ
เย้ พี่หนึ่งเอาโทรศัพท์มาถ่าย
มันเป็นฟูมันเลยไม่ลงใช่ไหม
ให้เขาเป่าหน่อย
เดี๋ยวอ่ะถ่ายอันนี้เฉยๆ
อ่ะอดินไปนั่งตรงนู้นเลยอ่ะนั่งตรงนั้นก็ได้ มาหนึ่งสอง
ดูพี่หนึ่งดูพี่หนึ่งแล้ว
อังหน้าอังหน้าอังหน้ามองอังหน้าคีบคีบแง่
มองพี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
ว้า
อดินนิ้วมันบังตาเอาออกอย่างนิดนึง ไม่ชูขึ้นอยู่ข้าง
นั่งดีๆเอาขาดีเออ
ๆอ่ะโอเคหนึ่งสอง
เร็วๆ
กดละ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอา
เป่าเป่าเป่าช่วยกันเป่า
เอาเอาวันเกิดลูกวันเกิดแม่
เกิดนำกันเหรอ
เออนำกัน
ขอเทียน
เราต้องรีบเปิดพัดลมก่อนเราจะตายเราจะไม่ได้เกิด
อดินระวังพัดลมนะครับ
จะเอาอันนี้
เออจะเอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เอาอันนี้
อันนี้มัน
พี่หนึ่งกินอร่อยมากเลย
สตรอเบอรี่เปรี้ยว
สตรอเบอรี่สด
หนูอยากได้สตรอเบอรี่อยากได้สตรอเบอรี่
เขาเฮ็ดยังไงวะเขาออกมาแล้ว
หนูขอของขวัญ
เอายากสิ
เอามาแม่เอามาเอามา
เอาใส่
แม่หนูขอ
เออเอาน้องที่หนึ่งใส่หัวให้น้องหน่อยเออ
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ไม่ใส่พี่ใส่
จานโตไป เอาเส้นเราหายไปไหนหมด
จับใส่ไหม
เดี๋ยวเรามีเยอะ
เอา
เฮ้ยอยา
แต่แล้วนะหนึ่งสองสาม
พี่ขอสตรอเบอรี่ขอสตรอเบอรี่ แม่หนูขอสตรอเบอรี่
ได้ได้ได้
ของหนูของหนู ของอันนาเดี๋ยวให้นี่สตรอเบอรี่
ตรงนี้นี่ นี่เนาะ
อร่อยจัง พี่กินสตรอเบอรี่ก่อนเลยโอ้ นี่ไงสตรอเบอรี่หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับหมามายัง
ขอบคุณเขาด้วย
ครับผม อุ้ยมันหนุ่มว่ะเยอะ
บ่เลยบ่เอาใส่ส่งปีเลย
หืม
บ่เอาใส่ส่งปีเลย
อันนี้จับจานอยู่ในไหนเยอะ นี่สองอัน
หนึ่งสองสามสี่อันด้วย
เอาพี่น้อง
ค่ะค่ะเอาไหนก็เอาเลยค่ะ
เอาเอาไป ย่าเจ้าว่าต้องกินโลกสตอ
จะเพิ่มถึงสตรอเบอรี่แล้วด้วย
อืม
อันนี้ก็ซื้อเขา
ที่เหลือมัน
จานห้องเยอะแยะ
เขากันยังไง
ไม่ได้
เอามาแม่ยัง
อันนาเดี๋ยวเลือกสตรอเบอรี่
เอาเสียมันก็เบิด
แต่ว่ามันใส่หลายอยู่ดิ เอาไป
ยังเอามาแม่
หนูขอ กินเส้นหน่อย
อืมกินให้หมด นี่เผ็ดนะ มัน
โอ้เผ็ด อืม
เผ็ด
มันกับเผ็ด มันเรื่องนี้จอยลงหมด
มันถึงมันก่อนเลย
อืม
วันนี้ก็กินข้าวกันแบบอิ่มหนำสำราญนะคะ เบลก่อนอื่นเบลก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาอวยพรวันเกิดเบลมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าไมค์หลังไมค์คอมเมนต์หรือในแชทนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พรใดที่ทุกคนมอบให้เบลเบลก็ขอให้มันย้อนกลับไปหาทุกคนด้วยความสมหวังรวดเร็วติด ห้าจี ไปเลยนะคะ ทุกคนขาขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เบลก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่เราได้จัดวันเกิดอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนค่ะรู้สึกว่าทุกๆปีก็มีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วก็ความสุขความทุกข์ที่เราได้เจอมามันก็เป็นบทเรียนสอนเราไปในทางที่ดีนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็มีงานใหญ่ที่จะต้องทำใช่ไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ